อืม
นี่แต่ลูกบักหอยนั่นละ
ครับ กำลังควบใหญ่เนาะครับเนาะ
กำลังใหญ่
อีก3 เดือนแม่นบ่ครับพ่อ
ประมาณ3 เดือน
โอ้มันโตเร็วเนาะครับเนาะ
รุ่นนี้ ก็ไวอยู่เด้
อืม
นี่ ยามสิจับก็บ่ยากเฮาเอา หญ้าเอาโยมาไว้เอาอาหารมาปรุงไว้ยามเช้ามากรอบเอาเลย
<laughs> ฮุบเอา
<laughs> งบเอาเลย
ครับ
บ่ได้กรอบยากงบเอา
โอ้ย ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่แฮ่งสิเหลืองเออเหือเต็มสระเนาะพ่อเนาะ
ถ้าใหญ่ขึ้นมานี่คิดว่า มันสิ ปั้นปูไว้พุ่นแหละ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันหลายแห้งนะ
อ๋อ ครับ
ลูกมัน
น้ำเราก็สามารถเลี้ยงได้น้ำทั่วไปเลย
น้ำทั่วไปเลี้ยงได้ปกติน้ำบาดาลเฮาเนี่ยละก็บ่ได้
มัน อืม
หาแต่น้ำฟ้าน้ำฝนดอก
ครับ โอ้แสดงว่าเขาแข็งแรงปรับตัวได้ง่ายให้เนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงง่ายกว่า บักหอยแนวอื่นทุกอย่างอยู่
ครับ
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีปัญหา
อืม
ยัน
โอ้
มันก็จังพออยู่อยู่บ่ตายบ่เห็นนะ
<laughs> แน่นอนอีหลีครับ
ถ้ามันใหญ่นี่ก็สิหลายเติบอยู่เด้มืดขึ้นซ้ำเนี่ย
แม่นๆครับ หลายหลายคนว่าโอ้เลี้ยงแล้วจักสิไปขายไสเนาะครับพ่อเนาะ อืม
แต่ก็ขายง่ายโพดบ่ต้องย้านบ่มีหม้องขาย
<laughs> ครับ โอ
ย้าน้แต่บ่มีบักหอยขายซั่นเด้
ครับ
ถ้ามีบักหอยเนี่ยบ่
ปีกายนี่ขาดตลาดบ่ครับพ่อของ
ขาดปีกายนี่ขาดได้หาเอาน้ำโมมา
อืม
หาเอาน้ำลูกฟาร์มมาอยู่ประมาณ 200-300 โลอยู่เด้
ป๊าด
ได้ไปแล่นหาเอาน้ำโม
หอย หอย200-300โลบ่น้อยๆเด้อครับพี่น้องครับ
บ่น้อยแล้วเนาะ
แต่ของอีพ่อก็มีว่าเป็นแสนเสร็จ
งมเอาห้วย
<laughs>
ที่แรกก็กรอบเนาะบานเอาไปเอามาก็ได้งมมา
โอ้
สุดท้ายมาสิเบิดอีหลีบัด
<laughs>
ได้หาเอาน้ำโมบัด
อืมอีพ่อ
ไปเอา
ครับ
พูนบ้านสวนฝ่ายก็ไปเอาได้ยินเขาลงเขาว่าเขาขาย
ครับ บ่ได้แม่นบ่ครับ
ก็ไปเอามาได้เที่ยวหนึ่งเอามาเบิดคือกันแล้ว
อ๋อ พ่อครับ หอยนี่อีพ่อเพาะได้ส่ำนี่มีแม่พ่อแม่พันธุ์จักประมาณเท่าใดครับ
พ่อแม่พันธุ์นี้อยู่ก็สิประมาณ9 โล 10 โลนี่ละ
อืมโอ้ก็บ่หลายแต่เขาไข่หลายเนาะครับเนาะ
แล้วก็ ไข่หลาย
ไข่อยู่เรื่อย
ช่วงหนึ่งบางหันมันลงเอาน้ำใหม่เข้า บ้านก็เอาบักหอยมาเปลี่ยนมาลง
ครับ
ไข่ เป็นแดงๆขึ้นนั่นจ้ะ
ครับ
แค่ บ่พอ 3-4 มื้อเด้ ไข่เอาผักตบมาใส่เนาะ
อืม
แนมเบิ่งว่าแม่นดอกไม้ นี่แต่ไข่
ครับ
ให้น้ำเพิ่นนี่มักน้ำใหม่
อืม
แม่มันสิไข่ไว
ครับผม
ถ้าน้ำเก่าจั่งซี้แล้ว มันก็สิทยอยไข่ไปตามปกติของมัน
โอ้
ถ้าน้ำใหม่นี่ถือว่าก็สิหาวก็สิม่วนมันก็สิ สดชื่นกว่ากันซั่นตั่ว
แม่นแม่นครับพ่อ
ต่างกับของเก่าน้ำเก่ามัน ถ้าได้น้ำใหม่ผัด มืดตึ๊บขึ้นไข่
อืม 1 ไร่กว่าบ่ครับพ่ออยู่นี่
ประมาณไร่กว่าๆนี่ละไร่เศษๆนี่ละ
โอ้ บ่อที่อีพ่อเลี้ยงบักหอย ป๊าดพี่น้องครับ เป็นหอยอิหยังครับนี่
หอยเชอรี่สีทองนี่ละ
อ
โอ้ก็มีแต่ลูกแม่มัน
ื ม
ก็สิบ่มาญาดลูกกินบ่จักบ่เห็นแม่มา
โอ้ พ่อครับพ่อเพาะแล้วก็ปล่อยนี่หลายปานใดครับพ่ออยู่นี่
ฮ้วย มันก็สิ คำนวณบ่ได้แล้วก็หลายเติบอยู่แล้วแต่ละบ่อ
อืม
ก็สิเป็นพันเป็นหมื่นอยู่บ่จัก
ครับ โอ
แนมเบิ่ง้ แต่ละหม่องละหม่องนะก็ให้อาหารหลายบ่อน
ครับผม พ่อครับเราใช้เวลาเลี้ยงนี่โดนปานใดครับจั่งถึงจะ สามารถขายเนื้อได้ครับพ่อ
ก็สิประมาณ3 ถึง 4 เดือนนี่ละ
โอ้ไวอยู่เนาะครับพ่อ
ก็ไวอยู่เดะ
อืม
ก็แล้วแต่อาหารเราถ้าอาหารเราดีมันก็ได้กินอาหาร พวก พืชผัก อาหารเสริมนำแหน่
อืม
มันก็ใหญ่ไว
ครับ
ก็อยู่กับการเลี้ยงคือกันล่ะ
ครับ เป็นยุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง
ทิ่มพวก ผักพวกหญ้าให้มันกินนี่ล่ะ
ป๊าด มันเลี้ยงง่ายบ่ครับพ่อนี่
เลี้ยงง่ายอยู่เดะ
อุ้ย
บ่แม่น แต่ละจุ่มนี่มันสิเป็นหมื่นอยู่บ่
หลายแรงครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ
<laughs>
บัดนี้พ่อเลี้ยงมาโดนปานใดครับ
ฮ้วยเลี้ยงมานี่ก็สิ ปีเข้าปีสองปีแล้วล่ะ
ปีสองปีแล้ว
แต่นี่ม่วนนี่ก็มาเฮ็ดใหม่
โอ้ โอ
คือบ่อ้เก่าก็
ย
ถมถิ่มก็เอามาขยายพันธุ์บ่อใหม่
อืม ครับ
ก็กินบ่เลือกเด้ล่ะกินเบิดซุแนว ม่วนผักบุ้งผัก ตบจอกแหนถิ่มลงกินเบิด
อืม พ่อครับเราเลี้ยงมาตั้งแต่คราวแต่ เอ่อ เราเลี้ยงมานี่เราได้จำหน่ายจักเทื่อแล้วบ่ครับพ่อ
ก็
ตั้งแต่เลี้ยง
ส่งก็ขายอยู่เรื่อยอยู่ม่วนืพ่อแม่มันก็
อ ม
ขาย ก็ไข่อยู่เด้อล่ะ
ครับ
ก็ถือว่า ผ่านอยู่ว่าซั่นซะ
เป็นรายได้เสริมอีก
มันก็ เป็นรายได้ห้วย 4 หลัก5 หลัก6 หลักอยู่เด้
โอ้ได้เป็นแสนเลยเลี้ยงบักหอย
<laughs> แต่บักหอยนี่ล่ะเพราะว่ามาคำนวณแล้ว
ครับ
มันก็บ่แม่นของถิ่มปานใดตั่วนี่คิดว่านะ
อืม เขาส่วนใหญ่เขาซื้อไปเฮ็ดอิหยังจั่งใดครับพ่อ
ส่วนใหญ่ก็ซื้อไปเลี้ยง ขยายพันธุ์ต่อไปนี่ล่ะ
อืม บางคนก็ซื้อไปกิน
กับพวก บางซื้อไปกินนี่ก็ถือว่าน้อยอยู่ก็บ่หลายปานใด
ครับ เขาเสียดายบ่ครับ <chuckles>
แต่ เสียดาย พวกซื้อไปเลี้ยงนี่ เพราะว่าส่งปีกายนี่เจ้าละ 200 300 โลเนาะ ก็ส่ง
โอ้
เพราะว่าเขาก็ไปขยายพันธุ์ให้ลูกค้าลูกฟาร์มเขา
ครับ